เก็บใจไว้ในลิ้นชัก ลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ อยู่กับความปรวนแปรโม ยังไม่ <laughs> ยังไม่แคร์และไม่หวัง ยังเหมือนคนชิงช้า ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา <laughs> ร้อนเหรอ หนาวจะตาย เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา รื่นมาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีเหลือรักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้แบ่งใหญ่แบ่งกันจะรักเธอ หากเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงที่ฉัน <laughs> พี่ถูก ฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง เอ๊ะ